สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่พระใจบุญด้วยนะครับผมที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับผม ออเดอร์ทางไลน์นะครับ เมื่อวานนี้น้องก็ได้แปดตะกร้านะผมวันนี้ก็เพิ่งได้ห้าตะกร้าเลยนะครับก็ลงเพียงวันละสามสิบตะกร้านะครับผมก็ได้มีแม่พระใจบุญนะครับมาช่วยเหลือมาเมตตานะครับผม มาปิด การขายให้น้องในวันนี้นะครับขอบคุณครับผมที่เข้ามา ช่วยเหลือน้องช้างน้องม้าตกงานในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาช่วยเหลือช่องเล็กๆของเรานะครับผม พ่อควานอวยพรให้แม่พระใจบุญหน่อยครับที่เข้ามาช่วยเหลือในวันนี้ครับผม
ขอบคุณนะ
นี่นะครับผมก็แบ่งให้น้องน้ำฝนได้ทานด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณแม่ครับที่เข้ามาเมตตาดอกแก้วครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอให้รวยรวยแล้วรวยอีกครับร้อยล้านพันล้านครับคุณแม่ครับ
นี่นะครับผม ขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็ทำเพื่อ
ดอกแก้วยกมือไหว้คุณแม่หน่อยยกมือไหว้สวยๆยกมือไหว้ขอบคุณค่ะเสียงวะเสียง
ขอบคุณแม่พระใจบุญนะครับผม ที่เข้ามาช่วยเหลือน้องดอกแก้วนะคร
ดัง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 โอ้ยเสียงเบาไปไหม
ับเข้ามาปิดให้น้องนะครับผม
ดังดัง เอออีกทีหนึ่ง
เคยจะเล่นกับแม่ควานอย่างเดียวเลย
แม่ควานป้อนดี
แม่ควานป้อนนะครับผมแม่ควานป้อนอยู่ นี่นะครับผมครอบครัวเล็กๆของเรานะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือน้องในวันนี้นะครับขอบคุณครับผม
นี่